โฟนๆฟรีสไตล์ค่ะ วันนี้พาชมดอก ชวนชมนะคะ สีขาวค่ะ ไม่ค่อยพบเจอนะคะ นานๆจะพบเห็นนะคะ ดอก ชวนชมสีขาวนะคะ ก็กระถางนี้จะมีอยู่2สีนะคะ เป็นชวนชมสีชมพูแล้วก็ สีขาวน่าจะเป็นการต่อกิ่งนะคะ นี่ค่ะ ก็วันนี้ออกดอกมาให้ได้ชื่นชมกัน อยู่3ดอกนะคะ สีขาวในกระถางนี้นะคะ ค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ สีขาว นานๆจะพบเห็นนะคะ ไม่ค่อยพบเห็นเท่าไหร่นะคะ สีขาวหายากค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ พาชมดอกชวนชมสีขาวนะคะ ค่ะ ก็คือ บางช่องนะคะ บางช่องก็สอนทำคลิปนะคะ ว่า ไม่ควรสวัสดีนะคะ ทำคลิปเริ่มแรกเลยไม่ควรสวัสดี แต่ว่าอันนี้ก็คือโฟนคิดว่ามันเป็นสไตล์ใครสไตล์มันนะคะ ถึงแม้การสวัสดีหรือไม่สวัสดีต้นคลิป ก็แล้วแต่ว่าความสะดวกของใครของมันนะคะ เราเป็นคนไทยถ้าไม่สวัสดีกันก็ ไม่รู้จะพูดว่ายังไงนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ แล้วแต่ว่าใครจะสะดวกหรือว่าการสวัสดีต้นคลิป มันเป็นเรื่องที่เสียหาย ก็แล้วแต่คนจะคิดจะมองนะคะ แต่สำหรับตัวโฟนเองทำคลิปมาก็ เริ่มต้นมาก็สวัสดีค่ะโฟนฟรีสไตล์ค่ะ ซึ่งโฟนคิดว่าก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ไม่ได้เป็นการเสียหายแต่อย่างใดนะคะ ซึ่งคนจะมองว่าการทำคลิปแล้วมาสวัสดีต้นคลิป คลิปไม่น่ามองไม่น่าชมไม่น่าติดตาม ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะคะ ซึ่งตัวโฟนเองก็ไม่สามารถที่จะไปบังคับจิตใจใครได้นะคะ แต่การทำคลิปของโฟน ก็คือสไตล์นี้ค่ะ เปิดคลิปมาสวัสดีค่ะโฟนฟรีสไตล์ค่ะ ซึ่งโฟนคิดว่า มันเป็นสไตล์ที่เราเคยชินแล้วก็เรา ทำหรือว่าคำพูดของเรามันเป็นสไตล์นี้ไปอะค่ะ ซึ่งช่อง ก็คือช่องใหญ่ๆที่เขา เติบโตกันไปเป็นช่องใหญ่ๆเขาอาจจะไม่ได้สวัสดีครับสวัสดีค่ะ แต่ก็โฟนโฟนถือว่ามันเป็นสิทธิของใครของมันนะคะ ช่องโฟนโฟนอาจจะไม่ได้ เติบโตไปมากๆเท่าใดนักก็โฟนโฟนไม่เป็นไรค่ะโฟนโฟนก็คิดว่าการทำ YouTube อย่างมีความสุขนะคะ ทำคลิปให้ได้รับชม ก็ไปเรื่อยๆค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเรื่อง YouTube นะคะการทำ YouTube นะคะโฟนโฟนมีงานประจำทำนะคะ ก็การทำ YouTube ของโฟนโฟนก็คือ ก็เป็นสิ่งที่สร้างความสุขทางกายทางใจนะคะ ชอบทำ นำเสนอไปนะคะ ตามสไตล์ของโฟนโฟนซึ่งอาจจะมี ไร้สาระบ้างอะไรบ้างก็ปะปนไปนะคะในคลิปนะคะ การพาชมการชมดอกไม้ ชมตลาดนะคะ การเดินทาง ซึ่งอาจจะไม่ได้มีประโยชน์มีสาระอะไรมากมายแต่โฟนโฟนก็ได้บอกไปแล้วว่าการทำคลิปของโฟนโฟนนะคะก็คือ ไม่ได้เน้นสาระอะไรค่ะ ช่องโฟนโฟนไม่มีสาระอะไรนะคะก็คือทำคลิปให้ได้ชมกัน ก็ ฝากขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะที่เข้ามารับชมในช่องของโฟนโฟนฟรีสไตล์นะคะ พอถ้าโฟนโฟนว่างโฟนโฟนก็จะไปบ้านเพื่อน ไปเที่ยวไปเยี่ยม ไปหาเพื่อนๆเหมือนกันนะคะก็โฟนโฟนมีงานประจำทำค่ะ ไม่ค่อยมีเวลาว่างมากเท่าไหร่นะคะ ก็งานก็ชุกด้วยค่ะช่วงนี้นะคะ โอเคค่ะคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ฝากไว้แค่นี้ค่ะโฟนโฟนฟรีสไตล์ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ